เจริญพร วันนี้ได้เห็น พุทธรูปรูปทรงแปลกๆนะ ชื่อว่า พุทธแฮนซัมนะซึ่งเป็นข่าวใน มติชนออนไลน์แล้วก็ ข่าวสดออนไลน์ โดยมี Facebook ของท่านท่านหนึ่งเนาะที่จำหน่ายสิ่งของเหล่านี้นะ เห็นว่าขายดิบขายดีนะ ซึ่งก็ ชื่นชมเขาในแง่ของการ create นะ หรือว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์ แต่ว่า มันเป็นการสร้างสรรค์ที่ไม่ได้จรรโลง หรือเกิดประโยชน์ให้แก่คนอื่นนอกจาก ผู้สร้างสรรค์เองนะ คือความคิดนี้ อาจจะเห็นได้มากใน สังคมญี่ปุ่นใช่ไหมครับซึ่งมีความหลากหลายในการนับถือ บางคนเนี่ยเอา ประวัติพุทธเจ้าหรือเอาพุทธเจ้าเนี่ยไปเป็นอนิเมะ นะโอ้เป็นนักเลงอย่างนู้นอย่างนี้ทั้งที่ให้เกียรติทั้งที่ไม่ให้เกียรติ หรือทำเป็นของ เล่น นะเป็นตุ๊กตาเป็นอะไรเงี้ย ก็เยอะแยะไป อันนั้นวัฒนธรรมเขาน่าจะ ยอมรับได้ แต่ในสังคมไทยเราเองเนี่ย และคนไทยเราเนี่ย อาจจะยอมรับไม่ค่อยได้นะ เมื่อวานนี้ก็เอารูปไปให้ลูกศิษย์ดูลูกศิษย์ก็รู้สึกไม่ประทับใจ หนึ่งไม่คุ้นเคย แล้วเขาก็รู้สึกว่า มัน เป็นการลบหลู่ดูหมิ่น นะเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูเนาะ คือการคิดสร้างสรรค์เนี่ย มันก็ควรมีกรอบใช่ไหม ถ้าสร้างสรรค์แบบไม่มีกรอบมันก็กลายเป็นความ เสื่อมถอยหรือการทำลายด้วยซ้ำไป นะอย่างเช่น การที่มีคนคิดสร้างสรรค์ปางพุทธรูปต่างๆขึ้นมา โดยอิงอาศัย พระพุทธประวัติ คืออิงอาศัยว่าเอ๊ะมีประวัติตอนไหนที่น่าสนใจตอนประสูติไหม ตอน สงน้ำไหมตอนลอยถาดไหม ตอนประทาน เรียกว่าเอหิภิกขุสัมปทาหรือเปล่า ตอนห้ามพระญาติไม่ให้ทะเลาะกันให้ฆ่ากันตายอ่ะ ก็เกิดเป็นพุทธรูปปางต่างๆขึ้นมา ซึ่งถ้าคิดจะสร้างปางแล้วสอดคล้องกับพระพุทธวัตรก็ไม่น่ามีปัญหาเนาะ แต่นี่พุทธรูปเนี่ยกลายเป็น รูปที่มีหุ่นเป็นนักกล้ามเนี้ยแถมไม่สวมเสื้ออีก โชว์กล้ามทั้งด้านหน้าด้านหลังเต็มที่เลย ไม่ใส่ ไม่สวมจีวร อังสะ หรือสังฆาติแต่อย่างใด ซึ่ง ดูแล้วเนี่ย แทนที่เจริญใจ แทนที่จะลงใจ กลับกลายเป็นเรื่องของการลบหลู่ดูหมิ่น สำหรับคนที่นับถือด้วยซ้ำไป คนที่ทำน่าจะ ไม่ได้นับถือนะ หรือไม่ให้เกียรติ ไม่แน่ใจว่าชาวพุทธหรือเปล่านะ เข้าใจว่า น่าจะไม่ใช่ชาวพุทธ หรือถึงแม้เป็นชาวพุทธก็เป็นชาวพุทธที่เห็นแก่ ประโยชน์ทาง ธุรกิจเสียส่วนใหญ่ เราจะสังเกตได้ว่าพุทธรูปต่างๆเนี่ยมันมีความงดงามในแง่พุทธศิลป์เนาะ คือมีความอ่อนช้อยในมุมหนึ่งอาจจะมองว่าเป็นความงดงามในแบบผู้หญิงด้วยซ้ำไป มีความแข็ง มีความ ดูดีอ่ะ นะดูความ สุภาพ ดูความ เมตตานะเราดูความสงบ เราดูความ ทรงด้วยภูมิปัญญา มีความงดงามในแง่พุทธศิลป์แบบนี้มันทำให้ เราเกิดความศรัทธา มันก่อให้เกิด สติปัญญายิ่งถ้าเรารู้และเข้าใจว่า รูปปางนี้มายังไงเกิดขึ้นมาได้อย่างไร และพอเราเกิดความประทับใจเกิดความ พึงพอใจ เราเอาภาพพุทธรูปแบบนี้ นำมาเป็นพุทธานุสติ จะทำให้เราเกิดความสงบทางใจ กล่าวโดยง่ายก็คือ อยากจะถามคนที่คิด สร้างพุทธแฮนซัมนี่นะ ว่า มันสร้างความศรัทธาขึ้นหรือเปล่า มันสร้างความสงบไหม มันก่อให้เกิดคุณธรรมต่างๆในใจผู้ที่พบเห็นหรือไม่ หรือมันทำให้เกิดสติปัญญาหรือเปล่าอันนี้น่าคิด ถ้า คนที่ทำ ไม่ได้คิดหรือไม่สนใจจะคิดก็อยากจะชวนญาติโยมทั้งหลายได้คิดเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นจะได้ ตักเตือนชี้แนะกันห้ามปรามกันสำหรับคนที่หลงผิดไป ซื้อหามา เอามาประดับที่บ้าน ก็หวังว่าคงไม่มีใครเอา พุทธแฮนซัมเนี่ย ไปวางบนหิ้งพระแล้วกราบไหว้บูชานะ ถ้างั้นคงจะแปลกหน้าดูนะ ก็วันนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้เนาะ ความคิดสร้างสรรค์นั้น ควรจะใช้ สติปัญญา ควรจะเป็นไปเพื่อความเจริญใจ จะลงใจแก่ผู้พบเห็นด้วย จึงจะงาม จึงจะควร จึงจะเป็นบุญกุศล อย่ามองแต่แง่ เงินทองหรือธุรกิจเพียงอย่างเดียว ไม่งั้น เราจะสูญเสียคุณค่าของความเป็นคนไป เจริญพร